ทีฆา ชากรโตรติ ทีฆัง สันตสะ โยชนัง ทีโค พาลนะสังสาโร สัทธัมมัง อวิชานตัง ราตรีนานสำหรับคนนอนไม่หลับ ระยะทางโยชน์หนึ่งไกลสำหรับผู้ล้าแล้ว สังสารวัฏ ยาวนาน สำหรับคนผ่านผู้ไม่รู้แจ้งพระสัทธรรม ขุททกนิกายธรรมบท คนตื่นคืนหนึ่งช้า จริงเจียว มะลาวิถีโยชน์เดียว ดุจร้อย สงสารหมู่พานเที่ยว ทางเนิ่นนานนา เพราะบอกเห็นธรรมน้อยหนึ่งให้เป็นคุณ ขอนอบน้อมแด่พระ รัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าวันเสาร์ เสาร์นี้เป็นเสาร์แรก ของเดือนตุลาคม และก็เดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ มีความสำคัญสำหรับพระภิกษุ โดยเฉพาะ เตรียมตัวที่จะ ออกพรรษา ส่วนญาติโยมก็มีความสำคัญในปีนี้ วันที่หกตุลาคมตรงกับวันส่งตายาย ญาติโยมหลายคนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการ ทำบุญ รำลึกถึง คุณความดีของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว และต่อจากนั้นหลังจากออกพรรษา <coughs> ก็เป็นเทศกาลของการทอดกฐินสามัคคี เชื่อว่าปีนี้ การทอดกฐินสามัคคีเนี่ยหลายๆวัด ทั่วประเทศก็คงจะงดการจัดกิจกรรมกิจ งานกิจการที่เอิกเกริกหรือว่า ไม่ได้จัดเหมือนปีที่ผ่านมา เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า แต่ว่าการบำเพ็ญกุศลในเรื่องของการทอดกฐินก็ยังคงมีอยู่เพียงแต่รูปแบบอาจจะเปลี่ยนแปลง ไปตามสถานการณ์ของ โรคระบาดและเหตุการณ์สังคมใน ยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง ส่วนยุคนี้สมัยนี้ก็ เฝ้าระวังโรคระบาดโควิด เอาละเช้านี้นี่ก็มา กล่าวต่อในเรื่องธรรมะ จากวันอาทิตย์ที่แล้ว แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาสารธรรมนี่ต้องขอ เจริญพร ขอบคุณแล้วก็ใช้เสียงนี้ทักทาย คุณโยมประทินส่งนุ้ย แล้วก็ ลูกแม่ทัพรักหนูบ้าน หนองในวัง คุณโยมประทินส่งนุ้ยลูกแม่ทัพวันก่อนนี้ มารวมบุญมาทำบุญกับ แม่เคลื่อนพนายังที่วัดบ้านสวน ตอนได้ทำบุญ <coughs> ตระกูลพนายัง คุณโยมประทินก็ ก้าวมาฮะ <coughs> อาตมาก็ถามอ๋อโยมมาจากไหนฮะ โยมบอกว่า นี่มาจากบ้านนอกในวังนี่อ่า ก็ไม่ไกลจากวัดลานแสเป็นแฟนรายการวิทยุ ติดตามฟังเป็นประจำ และก็วันนั้นโยมได้ <coughs> ทำบุญโดยปัจจัย อาตมาก็บอกว่าเออ จะ กำลังจะพัฒนาวัดอยู่พอดีช่วงนี้ <coughs> ไกลๆเรื่องแก่ๆจะถึงวันส่งตายายแล้วนะพัฒนาให้เรียบร้อยดูดี นะคนมาทำบุญกันมากช่วงนี้ เขาบอกว่าหรือว่าเอาไปจ่ายได้ดีโยมแม่โยมประทินบอกว่า ท่านจะจ่ายไรก็ได้เลย อาตมาก็บอกว่าหรือว่าจะเอาไปซื้อเครื่องตัดหญ้าดีไหม <laughs> เครื่องตัดหญ้าบริเวณเราๆวัดนี่หญ้ารกจังแล้ว แต่ว่า ปัจจัยมันไม่พอท่านผู้ฟัง เครื่องตัดหญ้าเครื่องหนึ่งถ้าเอาคุณภาพดีๆก็หลายพันอยู่เหมือนกัน ของแท้นะ ของแท้ก็หลายพันก็เลย ไม่ไม่พอที่จะซื้อเครื่อง แล้วซื้อมาก็ พระก็ไม่ได้ตัด <coughs> ไม่ได้ตัดเองนะต้องใช้ลูกศิษย์ใช้ลูกโยม เพราะตามวินัยเนี่ยพระไป พัฒนาที่ลักษณะมากเกินไปมันก็ไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าการรักษาเสนาสนะ โบสถ์อาวาสวิหารลานเจดีย์ ควรจะพัฒนาให้ดูดีเรียบร้อยแต่ว่า บางอย่างมันเกี่ยวข้องกับวินัยการตัดต้นไม้การตัดหญ้าเนี่ยแต่ว่า ถ้าจำเป็นต้องตัดต้องแต่งก็ ปรงอาบัติแสดงอาบัติแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงให้ลูกศิษย์ลูกโยม ดูแล วันนั้น ปัจจัยไม่พอซื้อเครื่องก็เลยนำปัจจัยที่โยมถวายมาก็ไปจ้าง <laughs> ไปจ้างให้คนก็ตัดก็ดูตอนนี้เรียบร้อยดูดีสวยงามแล้วก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งนะ ที่โยมด้วยช่วยกัน พัฒนาไม่ว่าวัดไหน วัดใกล้บ้านหรือว่า วัดที่เรารู้จักศรัทธากับพระคุณเจ้ารูปใดรูปหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัดทุกวัดทั่วโลกนี่ก็เป็น สมบัติของเราชาวพุทธทุกคน เราก็ช่วยกันดูแลตามแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธา หรือไม่ไม่ใช้เงินก็ได้ ไปถึงก็ จับฉวยไม้กวาด ไม้ถูพื้นทำได้ทันทีไม่ต้องลงทุน หรือว่า ญาติโยมมานั่งสมาธิเฉยๆมารับศีลมาทำบุญมาฟังธรรมเฉยๆ ก็ยังได้บุญก็ถือว่ายังทำหน้าที่ ของการเป็นชาวพุทธของความเป็นมนุษย์เราก็ได้บุญในหลายๆด้าน นี่เรียกว่าการบำเพ็ญกิจในทางศาสนามีมากมาย เอาละวันนี้นี่ ก็จะมากล่าวต่อในเรื่องของอานาปานสติ อานาปานสติที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สามารถระงับอกุศลทั้งหลายได้เลย อกุศลคือความไม่ดี ถ้าเปรียบกับ วัชพืชก็คือหญ้าที่เราไม่ต้องการที่งอกขึ้นมา ในจิตใจก็กิเลสนั่นเอง อกุศลทั้งหลายที่เป็นกิเลสเกิดขึ้นมาในใจ สามารถระงับได้ด้วยอานาปานสติ เหตุที่ทรงปรารภเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ในบาลีมหาวรวรรค ก็ทรงปรารภเหตุที่ภิกษุได้ฆ่าตัวตายบ้าง แล้วก็ ใช้ให้ฆ่ากันเองบ้าง คือยินดีให้คนอื่นมาฆ่าตัวเรา เพราะเรามองว่า ร่างกายนั้นเป็นทุกข์ ภิกษุกลุ่มนี้มีความเข้าใจผิด ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับแล้วก็ทรงบอกว่า สังขารร่างกายนี้เป็นอสุภะ ความไม่สวยไม่งาม พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง แล้วข้างในก็เหมือนกันไส้ใหญ่ไส้น้อยเลือด น้ำเหลืองอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกาย พระท่านก็ไปพิจารณาแล้วเกิด ความสลดสังเวชขึ้นมารังเกียจร่างกายตน แล้วก็คิดว่าควรจะทำลายร่างกายนี้น่าจะพ้นทุกข์ แต่ว่าเป็นความเข้าใจผิด ความจริงพระพุทธเจ้าทรงรู้แล้วว่า ภิกษุกลุ่มที่เข้าใจผิดนี้ จะต้องมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ห้าม ก่อนที่พระจะฆ่าตัวตาย มันเป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าไปห้าม ก็แสดงว่าพระองค์นี่ไป ไปเปลี่ยนอนาคต แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ อธิบายสอนกับผู้ที่อยู่ในภายหลัง เพราะเหตุการณ์มันยังไม่เกิด ถึงแม้ว่าพระองค์จะรู้พระองค์จะทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันยังไม่เกิดก็จะไม่ไปแทรกแซงกฎของธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าจะไม่เมตตานะ แต่ว่าเป็นกรรมของพระภิกษุเหล่านั้นด้วย ที่จำเป็นต้องจบชีวิตด้วยการทำอัตตนิบาตคือการฆ่าตัวตาย พระองค์จึง ยกเรื่องนี้มาแสดงให้ทรงทราบ ว่าภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แหละ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของระงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป อันเกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้ระงับไป โดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนัก ที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ระงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ก็เป็นของระงับเป็นของประณีต เป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่เกิดขึ้นแล้วและเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป โดยควรแก่ฐานะได้ฉันนั้น อ่า นี่หมายความว่า พระพุทธเจ้านี่เปรียบกับฝนนะ ฝนนี่สามารถที่จะชำระชะล้างฝุ่นธุลีได้ นะแต่ถ้า ฝนมากเกินไปก็ไม่ดีนะอย่างตอนนี้ประเทศไทยเรา แถวแถวภาคกลางแถว จังหวัดสุโขทัยน้ำท่วมหนักตอนนี้ ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนลำบาก แล้วก็มีกระแสว่า เป็นการแซะแซะแซวแซวท่านนายก ว่าให้ช่วยกันสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้พายุอย่าได้ เข้ามา ทำร้าย หรือว่าทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน คนก็บอกว่าโอ้ สวดมนต์มันจะไปได้ผลอะไร นะต้องแก้ปัญหาในด้านอื่น แต่ความจริง ท่านนายกท่านก็พูดมีเหตุผลนะนี่ไม่ใช่ว่าเข้าข้าง นายกนะ การสวดมนต์นี่ ถึงแม้ว่าจะไล่ฝนไม่ได้ก็จริง แต่ว่าการสวดมนต์นี่ ทำให้จิตใจของเรานั้นสงบพอสงบแล้วก็จะเกิดปัญญา แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะน้ำมา ถึงบ้านแล้วเนี่ย ไม่เตรียม ก็เรียกไอ้ไอ้ถุงกั้นอะ <laughs> อะไรปิ๊กแป๊กอะไร ไม่เตรียมกั้นไม่ไม่ขนของไว้ที่สูงนั่นก็ไม่ใช่อีก คำว่าสวดมนต์หรือว่าทำจิตให้เป็นสมาธินี่ ก็ทำให้เกิดปัญญาในการจะแก้ปัญหาว่าจะวางแผนจัดการอย่างไร อันนี้ นะ แล้วถึงแม้ว่าเกิดความสูญเสียขึ้นแล้วการสวดมนต์ก็ยังมีประโยชน์ ตรงที่ว่า ทำให้เรา มีที่พึ่งในทางจิต นะเพราะบทสวดแต่ละบทนี่โดยเฉพาะบทที่เกี่ยวกับเรื่องของ มงคล นะเรื่องของมงคล ก็ทำให้จิตใจของเรานั้นมีที่พึ่งนึกถึงพระรัตนตรัยต่างๆก็จะมีพลังจิต พลังจิตนี้ไม่ใช่ว่ากำลังจิตศักดิ์สิทธิ์ไป เปล่งแสงเลเซอร์ <laughs> ไปทำอะไรที่ เปลี่ยนแปลงกฎของธรรมชาติไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ากำลังจิตหมายถึงกำลังใจที่เราจะ พร้อม เข้มแข็ง ในการทำหน้าที่ในการดำเนินชีวิตต่อไปในด้านต่างๆการสวดมนต์ก็เพิ่มพลังจิตได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจในด้านดีของการเข้าหาธรรมะและก็ใช้ธรรมะ ให้ถูกกับการถูกกับเรื่องถูกกับบุคคลถูกกับเหตุการณ์ถูกกับสถานที่ อย่างนี้ถือว่าเป็นชาวพุทธที่มีสติปัญญา พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าการที่พระภิกษุ เจริญอานาปานสติแล้วไม่เหินห่างจากฌาน ก็ชื่อว่า ไม่บริโภคข้าวของชาวแว่นแคว้นเปล่าๆคำว่าไม่บริโภคข้าวเปล่านี่ไม่ใช่ว่าฉันข้าวเปล่าไม่มีกับนะ <laughs> ก็ว่าไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ไม่ฉันข้าวเปล่านี่ก็คือว่า ฉันข้าวของชาวบ้านแล้วได้ทำประโยชน์ในทางศาสนาโดยเฉพาะ การทำประโยชน์ทางจิต ถึงแม้ว่า พระภิกษุรูปใดเนี่ย ทำความเพียรทางจิตโดยไม่ช่วยเหลือสังคมเลย ไม่ใช่ว่าเป็นพระนักพัฒนา สร้างโน่นสร้างนี่สร้างที่สาธารณะพัฒนาสาธารณประโยชน์ ไม่ได้ทำเลยแล้วพระท่านนั้นจะเป็นพระที่ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะ พระที่มุ่งบำเพ็ญเพียรทางจิตนี่ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้มุ่งพัฒนาวัตถุ ท่านพัฒนาจิตจนท่านสามารถที่จะหลุดพ้นขัดเกลากิเลสได้หมดจดสิ้นเชิง ท่านมีประโยชน์ยิ่งกว่าพระนักพัฒนานักพัฒนาอีกนะ เพราะว่าถือว่า ท่านนี่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และท่านก็สามารถที่จะช่วยคนให้เข้าถึงความจริงว่า นี่แหละ การที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา ก็จะทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้ เพราะว่าการพัฒนาความเจริญในด้านวัตถุนี้ไม่สามารถที่จะทำให้เรา ละกิเลสได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็น วิธีการหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ที่จะทำให้เราเข้าถึงศาสนาได้ดี แต่แม้กระนั้นเนี่ย ความสำคัญก็ยังอยู่ที่จิตอยู่ดี การฝึกจิตจึงมีความสำคัญมากกว่า อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ภิกษุนี้เรากล่าวว่า อยู่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ก็จะป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสติเล่า อืมนี่เปรียบเทียบว่าชั่วลัดนิ้วมือเดียว แสดงว่าเพียงเสี้ยววินาทีนี่ก็จะมีอานิสงส์มากมีผลมาก ในเรื่องของ การปฏิบัติ พระภิกษุก็ชื่อว่าไม่เป็นลูกหนี้ ถ้าเป็นลูกหนี้นี่ก็ต้อง เตรียมที่จะใช้หนี้ แล้วก็ไม่มีความสุข ถ้าเกิดวันไหนเจ้าหนี้มาทวง ก็จะลำบาก นะ มีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านเปรียบเทียบตอนเห็นหลวงตาป่วย หลวงตาที่วัดป่วย ป่วยกระสอบกระแสะเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ ท่านก็พูดบอกว่า ไม่รู้ว่า รับของเขามานี่ส่งหมดหรือเปล่า หมายความว่า บริโภคจตุปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีวรที่อยู่อาศัย คิลานปัจจัยอะไรต่างๆนี่ หมายถึงได้ส่งให้เขานี่คือ ได้สวดมนต์ได้ภาวนาได้ทำหน้าที่ในความเป็นพระเต็มที่หรือว่าคุ้ม กับสิ่งที่ญาติโยมถวายมาหรือไม่ถึงได้เจ็บป่วยอย่างนี้ อาตมาก็บอกพระรูปนั้นไปว่า ท่านอย่าไปคิดอย่างนั้น หลวงตาท่านก็ทำหน้าที่ของท่านนะดูให้ดี บางทีท่านก็ทำกิจวัตรได้เรียบร้อยแต่ ถ้าเกิดว่าท่านมองว่าท่านไม่ทำหน้าที่แล้วเป็นกรรมที่ต้องมาเจ็บป่วยเกิดโรคอย่างนี้ มันก็เหมือนกับว่าหักหานน้ำใจท่านเกินไปถ้าท่านรู้ได้ยินก็จะเสียใจ นะ แต่เอาเลย เป็นความคิดที่ไม่ผิดนะถ้าเราบอกว่าบางทีพระบางรูปก็ขี้เกียจเหมือนกัน ไม่ค่อยทำหน้าที่ในความเป็นพระอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นลูกหนี้ อันนี้เรื่องของใครเรื่องของมันแล้วคำว่ามันนี่ไม่ใช่คำหยาบท่านบอกหมายถึงว่า เรื่องของบุคคลนั้นๆนะเราทุกคนนี่มีกรรมเป็นของตน ทำดีดี ทำชั่วชั่ว ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป นะแล้วก็ เรา จะทำอะไรนี่ ได้ผลอย่างนั้น นี่ระหว่างเป็นลูกหนี้กับเป็นเจ้าหนี้ ความเป็นเจ้าหนี้นี่ ยัง ยังดีกว่าความเป็นลูกหนี้แต่สิ่งที่ดีกว่าความเป็นเจ้าหนี้ คือไม่ต้องมีลูกหนี้ และเราก็ไม่ต้องเป็นเจ้าหนี้ คือความเป็นอิสระหรือเป็นไทย เป็นอิสระเป็นไทยหมายความว่าละกิเลสได้หมดจดสิ้นเชิง คือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ท่านไม่ต้องเป็นลูกหนี้ใครไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ใครแต่ท่านทำคุณประโยชน์ให้พระศาสนา ท่านไม่ทำประโยชน์เพื่อตนเองแล้วเพราะหมดกิเลส อย่างนี้ถือว่าสูงสุด แห่งการปฏิบัติ ต่อมาพระพุทธเจ้าตรัสว่าลมหายใจก็คือกาย เราบางท่านนี้ไม่เคยได้ยิน อ้าวบางท่านอาจจะคิดว่าอ้าวร่างกายก็คือร่างกายลมหายใจก็ลมหายใจ แล้วคำว่าลมหายใจคือกายนั้นหมายความว่ายังไง เชิญท่านสาธุชนได้ ตรัสฟังความหมาย ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุ เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นรู้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้น ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เป็นผู้มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อ่า นี่ชื่อว่าเป็นการเห็นกายในกายนะคือเห็นลมหายใจ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ท่านผู้ฟัง ฟังตรงนี้นี่ คงจะ เข้าใจแล้วนะ ที่บอกว่าลมหายใจนั้นเป็นกายอย่างไรก็คือตามรู้ตามรู้ การหายใจเข้าการหายใจออกนั่นเอง มีสติอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ละหรือว่ากำจัดอภิชฌาโทมนัส อภิชฌาความเพ่งโลภอยากได้ของคนอื่นโทมนัสความทุกข์ใจไม่สบายใจอะไรต่างๆภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ผู้ใดเจริญอานาปานสติย่อมชื่อว่าเจริญกายคตาสติไปด้วย อันนี้ก็เป็น เรื่องที่คู่กัน ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาในรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น นี่คือ ตามรู้ ตามเห็นลมหายใจนั่นเอง อยู่ตลอดเวลานะ ก็เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร เรียกเรียกว่า มีความระลึกหรือว่าความดำริที่อยู่ในเรือนออกเสียได้คือไม่ยึดติดกับสิ่งอื่นภายนอกอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง คำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสบ่อยๆก็คือ เป็นธรรมเอกผุดมีขึ้น เป็นสมาธิอยู่ภายในนั่นนั่นเทียวคือภายในจิตนั่นเอง ภายในจิตนั่นเอง สมาธิอยู่ภายในจิต เอาทีนี้ ลักษณะของคนที่เจริญกายคตาสติเราจะรู้กันได้ ไม่จำเพาะแค่นักบวชนะ ญาติโยมสาธุชนนี่ จะทำอะไรถ้ามีสติก็ถือว่าเจริญกายคตาสติ โยมบางคนบางฐานะชีพ ตัดยางใช่ไหม ถือมีดกรีดยางหรือว่าขับรถ ทำครัว ทำกับข้าวทำแกง แกงนำเคยทอดปลาทอดไข่เจียวทำไรนะ แกงจับรู ทำไรก็แล้วแต่นะ มีสติอยู่ปัจจุบัน ถือว่าเจริญกายคตาสติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสกับปราไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเมื่อเดินอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าเราเดิน เมื่อยืน ย่อมรู้ชัดว่าเรายืนอยู่ เมื่อนั่ง ย่อมรู้ชัดว่าเรานั่งอยู่ เมื่อนอน ย่อมรู้ชัดว่าเรานอนอยู่ เธอตั้งกายไว้ด้วยอาการอย่างใดๆย่อมรู้ทั่วถึงกายนั้นด้วยอาการอย่างนั้นๆภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุย่อมเป็นผู้มีปกติ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการก้าวไปข้างหน้า ในการถอยกลับข้างหลัง เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการแลดู ในการเหลียวดู เป็นผู้มีปกติรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการคู้ในการเหยียดอวัยวะ เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการทรงสังฆาติบาตรจีวร เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการกินการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในการไปการหยุดการนั่งการนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง นะ อิริยาบถต่างๆนี้ญาติโยมก็คงจะเห็นว่า เป็นเรื่องปกติที่จะปฏิบัติเช่นว่าการเดินจงกรมการนั่งสมาธิ หรือว่าบางครั้งการยืนนี่ยังพอจะนึกภาพออก แต่ในที่นี้นี่พระพุทธเจ้าตรัสแม้กระทั่งว่าการทำกิจธุระส่วนตัว ถ่ายอุจจาระปัสสาวะนี่ก็ปฏิบัติธรรมนะ เคยมีคนถามอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะ เวลาเราเข้าห้องน้ำนี่ถ้าเราฟังรายการธรรมะนี่มันจะเป็นบาปไหม หรือว่า บางคนเอาไปทำเป็นตลก ถ้า ไปเข้าห้องน้ำที่สาธารณะ อย่างเช่นว่า เราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วเข้าห้องน้ำ กลอนลูกบิดประตูชำรุด แล้ว เรามือก็ระหว่างที่ นั่งโถชักโครก ที่เรานั่งทำธุระอยู่ มันไกลจากบานประตูจะเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึง บางคนก็บอกว่าฉลาด ก็ใช้วิธีการ ร้องเพลงก็ได้ หรือว่าสวดมนต์ก็ได้ <laughs> คนคนเข้ามาสมมติได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาเนี่ยได้ยินการสวดมนต์อยู่ก็รู้ว่าอ่ะ ห้องนี้คนกำลังทำ กิจธุระอยู่อ่ะอย่าไปเปิด อ่ะ นี่จะเห็นได้ว่าการเปรียบเทียบเล่นๆอย่างนี้นี่แต่ในความจริงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสามารถทำได้นะ เพราะการปฏิบัติธรรมนี่ แม้แต่การ บริหารร่างกาย การปฏิบัติกิจวัตรของร่างกาย การทำธุระอุจจาระปัสสาวะนี่ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ก็ไม่ไม่ ไม่ได้แปลกอะไรหรือว่าไม่ได้เป็นบาปอะไร นะ แต่ว่าต้องดูความเหมาะสมด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวคนจะมองว่าเพี้ยนมองว่าบ้า ดูความเหมาะสมด้วย บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเกินไปทำแต่พอดี แต่ให้รู้ว่าทำได้ก็แค่นั้นก็พอ <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติของความเป็นมนุษย์ที่จะปฏิบัติธรรมได้ทุกที่ ทุกเวลา แต่ให้เหมาะสมแค่นั้นเองนะความเหมาะสมสำคัญที่สุด เมื่อภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปแล้วในการทำเช่นนั้นอยู่ คำว่ามีตนส่งไปแล้วนี่เป็นสำนวนในพระไตรปิฎก มีตนส่งไปแล้วก็คือมี ความกระทำเป็นประจำ ไม่ย่อหย่อนในความเพียรนั่นเอง มีตนส่งไปแล้วอาตมาเคยยกตัวอย่างเหมือนนักกีฬา เหมือน นักวิ่ง นักวิ่งร้อยเมตร ก่อนที่เขา จะสตาร์ทออกวิ่งนะโยมดูท่านผู้ฟังสังเกตดู เขาก็จะนั่งตัวย่อๆมือสองข้างมือสองมือก็อยู่ด้านหน้า กั้น วางเอาไว้ในท่าพร้อมเท้าข้างหนึ่งก็ย่อเข่าอีกเท้าหนึ่งก็ยืดตรง ก็เตรียม หมายถึงว่า เตรียมเต็มที่ที่จะพุ่งร่างกายออกไป นี่เรียกว่าลักษณะอย่างเนี้ย พอ กรรมการ เป่านกหวีดหรือยิงปืนเป็นสัญญาณว่าให้ออกวิ่งได้ แล้ว ไอ้ร่างกายที่ส่งออกไปด้วยความแรงด้วยพลังตรงนั้นเนี่ย เปรียบเหมือนอย่างนี้ เมื่อมีความเพียร มีตนส่งไปอยู่ นี่นี่นี่เห็นเป็นเป็นภาพนะ มีตนส่งไปอยู่คือส่งร่างกายไปนะแต่ในทางจิตนี่หมายความว่าเราไม่ละความเพียร ทำอยู่ตลอดเวลา <laughs> ทุกอิริยาบถก็เหมือนกับว่ามีตนส่งไปอยู่ เหมือนกับ เรามีกำลังจิตที่สำคัญในการทำหน้าที่ ภิกษุทั้งหลายแม้อย่างนี้ ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติและก็มีธรรมอเนกผุดมีขึ้น อย่างที่กล่าวแล้ว มีธรรมอเนกผุดมีขึ้น ผุดมีขึ้นเจริญมากและกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นในส่วนของวิชา วิชาคือฝ่ายที่เป็นกุศล ย่อมหลั่งลงในภายในคือจิตของภิกษุนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทร ที่มีน้ำน้อย สายใดสายหนึ่งไหลไปสู่มหาสมุทร แล้ว มหาสมุทรนั้นก็มีน้ำจำนวนมาก นี่เรียกว่ากำลังจิตที่สามารถฝึกได้อย่าง สม่ำเสมอ เอาล่ะท่านผู้ฟังตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ ขอ อนุโมทนา กับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย หวังว่าวันนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะ ได้สาระความรู้ พอสมควรแก่เวลา เอาล่ะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ พลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จ ทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ เจริญพร